แฮงจังหาเอา
เอา อะตะเอ เออ ไป ไปพ่ออ้วน
ให้เฮือนแล้วซะก่อน นั่นแหละค่ะ เอาข่อยนี่ให้โจ้ป้าข่อยก่อน
โอ้ เอาไว้ว่าอยู่ใกล้เลยเนาะ
โจ้ บ่มีไผมาเลี้ยงก็สิเลี้ยงเพิ่นนี่แหล้ว
โอ้ย
บ่ได้สนใจแม่หลายแล้ว แม่ข่อยบ่ได้มาดอก แม่ข่อยไปไสเห็นแม่ข่อย
โอ้ย เราซักผ้าซักเสื้ออยู่แล้ว
แต่ว่าข่อยเห็นเปิดประตูเฮือน
แม่ยังซักให้
โอ้ย บ่เว้าดอกอันนี้ค่ะ มันหอม ดมได้หอม โอ้ย ใจบุญมาเฮ็ดเฮือนให้เจ้า ข้อยก็อยากมาเบิ่งหลายมื้อแล้ว ข้อยก็เลี้ยวมา ข้อยก็อยากมาเบิ่งอยู่ ข้อยอยากมาเล่นนำอยู่ ข้อยก็อยากมาเล่นมาเบิ่ง โอ้ คักๆๆ เป็นบักขามแล้วก็เอาไว้เจ็บแข้ว
บ่มามื้อเช้าก็มามื้อแลง
เจ้าบ่ มาเบิ่งเนาะ มาเล่นเนาะ
มาเล่นเอาได้กิน
มาเล่น มาเล่น เขาก็ยังบ่ได้ บ่ได้มามื้อนี้
บ่ได้เอามา แต่เช้าบ่ได้เอามา มีแนวกินก็เลยบ่เอามา
เขาก็ยังบ่ได้กินข้าวกับหยัง โอ้ อยากแต่มันกินง่าย กินยากเลยเนาะ บ้านเฮาเนี่ยเนาะ ตลาดนี่ก็ต้นกล้วยบ่แม่นบ่ ก็ถือว่า
กินแล้ว
กินให้แตกเลยท้องน่ะ มีร้านยังไง โอ้ ข้าวโพดน่ะแก่แล้วบ่ฮะ
เขาหักไปนี่
โอ้ อยากเลยเนาะ ข้าวโพดหยัง
บ่
กินแล้วกินมันแซ่บๆ หวานๆ จังหน่อย มันแซ่บ มันเป็นแน่นะ ไปตัดอันนั้นไปอยาก
ข่อยบ่มักข้าวโพด
บ่
แต่ว่าอันไปบ้านนาโพนทางเมืองนะ แล้วก็
เขาขายในทาง
บ่ ตามทางสวน บ้านทางตามหวานก็หวานเลย ข่อยเสียดายเด้ ข่อยซื้อเบิด 100 หนึ่ง ข่อยซื้อเบิด 100 หนึ่งแล้วบัดนี้ เขาบ่คิดว่าเจ้าของสิมาครับ ผู้นั้นก็มา ผู้นี้ก็มาเลย
มาเฮ็ดจังได๋ก็สั่ง
อาทิตย์หนึ่งแล้ว แต่นั่นเราก็เฮ็ดเหล็ก เหล็ก แต่แพงไปเฮ็ดน้ำปูน
ราคาเนาะ ราคาเนาะ คือราคาเท่าไหร่
ราคา
ไปเฮ็ดเอาเงินเจ้าของ
เป็นหยัง
เออ เราก็บ่ได้กินเลย
กินมื้อละกักก่อนเลย
เออ ให้กินอยู่ดอก มันมาบ่ให้กินเลยดอก กินมื้อละ
กินแล้วก็นอน
กินข้าวแซ่บ บ่กินข้าว เออแล้วเอ้ย เออ เป็นคนดีเลยลุงแผน เราเป็นคนดีเลยบ่าวลุงแผน
มาพี่โตนะ มา
มื้อนั้นเด้ข่อยซื้อเบียร์เลี้ยงเพิ่นเถิงเลยล่ะ
มานะ
โอ้ย ข้าไปนอนได้กินเบียร์ เพิ่นว่าบ่ได้กินเบียร์ข่อยจักเทื่อ
โตเปียแล้วบ่เสือ ตัวอาบ่น้ำนะ
ระวังแลตีนอยู่นะ
เจ็บโตแล้ว
ไอ้แผนผสมปูนอีกพี่น้องเอ้ย นี่ มันบ่เต็มบ่ ขึ้นแผงใหม่บ่ ฮะ
แผงใหม่
แผงใหญ่พุ่นบ่ โอ้ ไอ้แผนผสมปูนสิขึ้นแผงใหญ่คักแท้ นี่เด้ เพิ่นได้แล้วได้นี่ สามแล้วมื้อนี้ นี่ ตะไนขัดอันนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้ยังบ่ขัดนี่ ไอ้แผนมันสิขึ้นแผงนี่ พี่น้องเอ้ย คือคักแท้ ขึ้นแผงใหญ่ ฮะ
ใจไฟเอา
ฮะ ได้ไต่ไฟบ่คืนนี้ บ่แม่นได้โทรหาไอ้นิดอีกบ่นี่ เบิ่งทรงเลยนี่ ฮะ
ช่วยมา
ไอ้แผน แม่นโทรหาโตซอยอีกบ่
มันก็เบิ่งเหตุการณ์มันค่ำบ่ค่ำ
มันค่ำแล้วนี่ จักโมงเลยนี่
เดี๋ยวไปใส่